กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็มาติดตามเรื่องราวความฝันฝันต่องวดของป้าแตค่ะท่านผู้ชมป้าแตนี่เพิ่นฝันเห็นผีแม่เพิ่นค่ะท่านผู้ชมผีแม่เพิ่นบอกให้มาห่อเอาแนวอยากแนวกินค่ะท่านผู้ชม ผีแม่เพิ่นนี่ห่วงลูกค่ะท่านผู้ชมย้านลูกบ่มีอยากมีกินเนาะค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันของป้าแตนี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใด ป้าแตสิได้โชคจากผีแม่ของเพิ่นตัวใดเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้าแตพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะป้าแตค่ะ
จ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคน
สวัสดีค่ะป้า
ค่ะ
จ้า
แตค่ะ
สวัสดีค่ะป้าแตค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของป้าแตเนาะค่ะท่านผู้ชมป้าแตนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะฝันเห็นผีแม่เพิ่นว่า เรื่องราวความฝันของป้าแตนี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใดก็ให้ป้าแตเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะค่ะป้าแตฝันว่าจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยฝันเห็นหาแม่เมื่อคืนนี่
ค่ะ
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อแต่พัดแม่ไปนี่จากนี่เนาะ
ค่ะ
บาดนี้ฝันว่าไปวัดนำหมู่คนก็หลายหลายนะ
ค่ะ
บัดนี้ก็แนมเบิ่งคนงวกพู้นงวกพี้เนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ได้ยินเสียงบ่เห็นแม่ดอกที่แรกนั่น แม่ก็เลยเอิ้นมาใส่ก็เลยแยกไปนะ
อ๋อ
แม่นั่นว่าไปแม่แตไปเอากับข้าวมากินว่าจั่งซี้ซั้นนะ
ค่ะ แม่เพิ่นเอิ้นบอกบ่
แม่เอิ้นบอกก็เลยก็แยกไปก็จั่งรู้ว่าแม่หั้นนะ
อ๋อค่ะค่ะ
แม่นั่นก็ไปหนีจากแล้ว จักแม่นจักปีแล้วแต่ว่าอายุเพิ่นได้61 62 ปี
แต่เพิ่นเสียนี่จากเพิ่นบ่
แต่ว่าเพิ่นเสียนี่โดนแล้วล่ะจำหลายปีแล้วล่ะประมาณเกือบ20ปีแล้วบ่
อืม
แม่ไปหนีจากนี่
แต่ว่า
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
แต่ว่า
ค่ะ
ก่อนเพิ่นสิเสียนี่เพิ่นอายุได้61 62แม่นบ่คะ
จะ61นี่ล่ะบ่ถึง62ดอก
ค่ะ
ค่ะ
มีเมื่อคืนนี่ล่ะฝันเห็นแม่คักก็จั่งว่ายายคิดว่าโอ้ยแม่สิมาให้โชคให้ลาภบ่ว่าลูกทุกข์ลูกยากหั้นนะ
อืม
แม่ก็สิโตนลูกบ่ก็จั่งว่าซั้นนะ
เพิ่นหิวบ่จักเพิ่นจั่งมาเข้าความฝัน
จั่งว่าล่ะบ่ได้มาเฮ็ดบุญอิหยังให้เพิ่นหม้องหั้นนะ
เพิ่นสิห่วงลูกเนาะ
อ๋อเพิ่นห่วงลูก
เออเป็นห่วงลูกบ่จั่งว่าคุปีน่ะเคยเฮ็ดให้แม่หั้นนะ
ค่ะ
ปีนี้บ่ได้อยู่ไป
ค่ะ
ธุระทางไกลอยู่หั้นนะก็เลยว่าให้น้องเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแทนนะ
อืม
บุญข้าวสาก
เออบุญข้าวสากนี่ล่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
บัดนี้เมื่อคืนนี้ฝันเห็นแม่
ค่ะ
ที่แรกบ่เห็นแม่ดอกคนหลายเนาะ
ค่ะ
บัดนี้พอดีได้ยินว่าแต่ไปแม่ไปเอากับข้าวมากินนำหมู่แงกไปจั่งซี้จั่งรู้ว่าแม่หั้นนะ
อ๋อ
แม่คักคักเลย
ก็เห็นเพิ่นยืนอยู่บ่คะ
นั่งนั่งนำหมู่อยู่ศาลาเลยจักศาลาไสคนเป็นร้อยร้อยพันพันพู้นล่ะ
เพิ่นนั่งอยู่ โอ้แต่ว่าหมู่เพิ่นนี่ได้กินข้าวบ่หมู่เพิ่นนั่งกินข้าวบ่หรือนั่งอยู่ซื่อๆ
หมู่เพิ่นก็แต่งแบบว่าคือผู้กินผู้บ่กินนี่ล่ะ
อ๋อ
หั้นแม่นอยู่ในวัด
อยู่ในวัด
อืม
หัก
วัดบ้านเจ้าของบ่
จักแม่นวัดอยู่ไสหั้นแม่นวัดคักเลยพระก็
ค่ะ
อืม
เป็นแถวอยู่ซั้นนะพระนั่น
อ๋อค่ะ
มันจำบ่ได้
เออหักจำบ่ได้วัดนี้นะแต่ว่าคนนี่หลายคักนะ
ค่ะ
ว่าแม่นเป็นพันๆพู้นล่ะคนนี่
ค่ะแต่ว่า
หัวว่าแม่นเป็นม่อนเลยล่ะ
ผู้ยายนี่ผู้เพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นก็เลยเอิ้นใส่อั่นป้าแตว่าแต่งข้าวมากินเพิ่นว่า
แต่ไปเอาข้าวมากินนำหมู่แม่ว่า
อ๋อค่ะ
สิแม่นย้านลูกหิวบ่จักลูกแต่แม่ไปหนีจากนี่บ่เคยฝันเห็นแม่ดอกแต่ว่าอายุแม่นั่น61ปีเต็มแม่ไปหนีจาก
อืม อืม ค่ะ
อายุเพิ่นนั่น
ค่ะ
แต่ว่า ไปนี่ก็ประมาณบ่แม่น18 19ปีก็นี่ล่ะเพิ่นไปหนีจากหลายปี
แต่เพิ่นเสียนี่จาก
เออแต่ว่าอายุเพิ่นเสียหนีจากนี่61ปี
อ๋อ
ค่ะ
อืม 61
จะว่าหรือเพิ่นสิให้โชคให้ลาภบ่อายุเพิ่นนี่ล่ะคันแม่นเนาะ
เนาะ หรือว่า
ค่ะ
เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภ
อัน 61 62นี่ล่ะห่าเพิ่น
แต่ว่าบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ่เนาะ
บ เคยฝันจักเทื่อ
ค่ะ
เพิ่นบอกให้ไปเอาพาข้าวมากินนี่ได้ไปเอาบ่คะ
บ่เอาพาข้าว ไปโจมเอานำหมู่มีกับข้าวอยู่หั้น3ถ้วย
อืม
ก็แนมเบิ่งอยู่หากจักแม่นหยังหั้นนะกับข้าวนั่น
แต่ว่าก็ได้แต่งสู่เพิ่นกินอยู่บ่
ค่ะ
ก็ยอมาแม่นั่นบอกว่าบ่กินหรอกแม่เว้าอีหลีเลยนี่
โอ้แม่เพิ่นบ่อยาก
แม่นั่นว่าบ่กินหรอกเอาเมือกินเรือนซะแม่ว่า
แม่เพิ่นบ่กิน อ๋อค่ะ
ทางนี้ก็เลยหาเอาถุงสิใส่เอาหั้นนะ
ค่ะ
อืม
บ่ได้กินแม่นั่นบ่กินนำทางนี้ก็บ่กิน
ค่ะ
สิหาเอาถุง
สิห่อมา
แต่ว่า
เอาหยัง
เรือน
สิห่อมาเรือนพี้ล่ะว่าเจ้าของนั่นพอได้มาสู่ลูกสู่เต้ากินนั่นนะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็เป็นห่วงอยากให้ลูกได้กินเนาะ
แม่เป็นห่วงอยู่แม่เป็นห่วงอยู่
ค่ะ
นี่ก็บ่ได้กินนำหมู่ก็หาเอาแบบว่าสิเอาใส่ถุงใส่หยังมานั่นน่ะ
ค่ะ
แนมไปก็เห็นหมู่อยู่หลายคนนั่นผู้เอาผู้บ่เอานั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
คนนั่น
ค่ะ อันพระเขานั่นได้กันสู่คนแม่นบ่คะ
ก็ผู้ไล่ผู้บ่เอาก็มีผู้เอาก็มีผู้เอาล่ะส่วนหลาย
ค่ะ
ผู้ละนี่แต่ว่ายายนี่เอาแท้นะ
ค่ะ
ก็มาหาถุงสิใส่มากินอยู่บ้านพี้นะ
ค่ะ
บ่ได้กินนำหมู่หมู่ผู้บ่กินนั่นล่ะหลายมีแต่สิเอา
เพิ่นเพิ่นผู้เพิ่นเป็นแม่นี่เพิ่นอาจอิ่มหรือว่าย้านลูกหิวก็เป็นเนาะ
อาจเพิ่นอิ่มเพิ่นย้านทางนี้หิว
เพิ่นว่าเพิ่นอิ่มแม่นบ่
อิ่มเพิ่นบอกว่าแม่บ่กินหรอกเอาไปกินเรือนซะเอามื้อสู่ลูกสู่เต้ากินเด้อเพิ่นว่า แงกไปก็เห็นแม่อีหลีแม่ก็บอกอีหลี
บัดนี้ ที่ป้าแตว่าสิห่อเอาได้ห่อเอามาบ่
ห่อ
มาฮอดเรือนบ่
จักแม่นฮอดบ่ฮอดตัวนี้ป้าแตก็หลงน้าอึ่งนี่ก็เลยบอกเนาะบัดนี้อาอึ่งนี่ล่ะมาพี่ป้าเมืออาว่านะ
ค่ะ ค่ะ โอ้พอ
ไล่กับข้าวแล้วอาว่า
ห่อแล้ว
แล้วใส่กระตามาเลย
บัดนี้
น้องเอิ้นเอา
ก็มี ก็น้องมาชวนเมือ
จ้ะชวนมาก็เลยป้าแตนี่ก็เลยสะดุ้งขึ้นอีหลีบาดเทื่อนี้
ก็ถือว่าได้อยู่เนาะ
ไล่อยู่จ้ะไล่อยู่
ได้ห่อได้หยังเอาค่ะ
ไล่อยู่ไล่อยู่
ค่ะ
เจ็บใส่กระตาอยู่
ก็ได้ส่ำอยู่ในพาข้าวนั่นบ่คะ
จ้ะแล้วพอกินอยู่หลายๆอยู่
ค่ะเอาเบิดเลยแม่น
อ๋อ
เอาเบิดอยู่ในพาข้าวก็เอาเบิดแยกมากระตานี่ก็มีอยู่หากจักไผเอามาให้นั่นนะ
บ่คะ
อ๋อ
มี
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันนั้นบ่ทันได้ฮอดเรือนแต่ว่า
ก็คิดว่าฮอดเรือนนั่นล่ะจั่งสะดุ้งขึ้นนี่
ถ้าฮอดบ้านนี่มันก็สิเกี่ยวกับบ้านเลขที่เดะค่ะป้าแต
คันบ้านเลขที่ก็141แหล้ว
141
จ้ะ คันคือว่าอายุแม่ผู้ไปหนีจากนั่นก็61ปี คันคือว่าบ้านเลขที่นี่ก็141เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คันคืออายุยายนี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็66ปีนี้จ้ะ มันมี 3อย่างเท่านี้นะ3อันนี้ล่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
66ปีนี้
ค่ะ
ค่ะ ที่แนวทางตัวเลขของป้าแตนี่ให้มาก็คือ อายุของแม่61ปี
จ้า
บ้านเลขที่141
จ้าอายุของยายนี่66 จ้ะ
อายุป้าแต66ปี
จ้า
ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝัน
จ้า จ้า
อันป้าแตนี่ก็ ฝันส่ำนี้แม่นบ่ค่ะ
ฝันส่ำนี้ล่ะจ้ะ
ก็รู้เมื่อ
จ้ะ บัดนี้ ตื่นนอนขึ้นมาเนาะก็มาเว้าให้ลูกให้เต้าฟังหั้นนะ
ค่ะค่ะ
ลูกเต้าก็คือเว้าหั้นล่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ป้าแตเพิ่นก็ฝันได้ส่ำนี้เนาะค่ะ
จ้าฝันได้ส่ำนี้ล่ะ
เอาไปเป็นแนวทางท่านผู้ชม
จ้าจ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้าแตหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอให้โชค
ะ
ค่ะขอบคุณค่
ให้หมานเด้อจ้ะ
ค่ะ
ะ
พิจารณาเอาก็ฝันส่ำนี้ล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาสรุปตัวเลขความฝัน ต่องวดของป้าแตเนาะค่ะป้าแตเพิ่นฝันเห็นผีแม่ค่ะผีแม่มาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเหมือนเพิ่นไปวัดนี่ล่ะค่ะไปพ้อผีแม่เพิ่นนั่งอยู่บอกให้ป้าแตนี่ไปแต่งพาข้าวมาค่ะแล้วก็ให้ห่อเมือสู่ลูกสู่หลานกินค่ะท่านผู้ชมป้าแตเพิ่นก็ได้ห่อเอาค่ะห่อเอาแนวอยากแนวกินเพิ่นว่าแนมไปพ้ออยู่ในกะตากะ มีแนวอยากแนวกินบ่รู้ว่าไผเอาใส่ให้ค่ะเพิ่นว่าบัดนี้ห่อแล้วน้องเพิ่นก็เอิ้นเอาค่ะท่านผู้ชมเอิ้นเมือเพิ่นก็มาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยว่าแม่เพิ่นนี่สิมาให้โชคค่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝันเห็นแม่เพิ่นมานี่โดนแล้วค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขความฝันของป้าแตที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะอายุแม่เพิ่นก็61ปีค่ะบ้านเลขที่เพิ่น141ค่ะอายุป้าแตก็66ปีก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของป้าแตค่ะงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2566คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยเฮ่งเฮ่งปังปังโชคโชคหมานหมานกับความฝันของป้าแตกันทุกคนนะคะสุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่องนุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ